เป็นพรีเซนเตอร์
อัจฉริยะ อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
อัจฉริยะในการรำมากไม่ว่าจังหวัดไหนจังหวะไหนในโลกนี้
จริงๆ ใช่
เขารำได้หมดจำอวดหน้าม่านครับช่วงนี้สนับสนุนโดยยามองตราถ้วยทอง วันนี้พิเศษมากนโยงนพวงนนงจะมาร้องเพลงเกี่ยวข้าว
หัวข้อเรื่อง
กีฬากับผู้หญิงอ้าวเชิญสดับรับชมได้เลยครับ
เออเออเออเชอเงเงเชอเงเงเฮ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันมาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันเป็นเพลงพื้นบ้านโบราณเคยมี
เฮ้เอาเฮ้เฮ้มาช่วยกันร้องมาช่วยกันรำมาช่วยกันร้องมาช่วยกันรำคนละคำสองคำคนละคีสองคีเฮ้เอาเฮ้ อะไร
เพลงเดียวก็คีย์เดียวสิครับคุณ
เอาเหรอ
ไปร้องหลายๆคีย์แล้ว
ก็ร้องหลายๆคีย์ก็จะได้คนฟังก็จะได้กำไรด้วยฟังหลายๆคีย์ร้องทีเดียว
มีที่ไหนมีตัวอย่างที่ไหนหรอก มาช่วยกันร้องมาช่วยรำคนละคำสองคำแต่ก็แค่หนึ่งคีย์
เฮ้ เอาเฮ้ วันนี้จะร้องเรื่องของกีฬาวันนี้จะร้องเรื่องของกีฬาขอเชิญท่านมาฟังทางนี้ เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เรื่องยาเสพติดอย่าคิดดีกว่าเรื่องยาเสพติดอย่าคิดดีกว่าเรามาเล่นกีฬาเพื่อสามัคคี
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
สามัคคีต้องเล่นกีฬามันก็เหมือนพระป่าสามัคคี
เฮ้ โอ้ ผ้าป่ากับกีฬาอะไรมาสามัคคีอะไรเนี่ย
มันสามัคคีเหมือนกันทำอะไรถ้าสามัคคีแล้วมันจะสำเร็จลุล่วง
อ๋อ กีฬากับสามัคคีผ้าป่าสามัคคีได้เหมือนกัน
ได้
มาเล่นกีฬาดีกว่าครับผมดีกว่าไปดูดดมไอ้ของไม่ดีเฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ของดูดดม
เฮ้ย
อะไรของ ดูดดมของไม่ดี
เอาก็พวกเง่ากระชาย ใบกระเพรา
อันนี้มันอยู่ในครัวเราทั้งนั้นของไม่ดีก็คือไอ้พวกเสพติด
ไม่เอาไม่เอาไม่จะไปดูดไปดม
กีฬามากมายมีหลายชนิดมีทั้งเทนนิสแล้วก็เทนเท่านี้
ไอ้เทนนิสรู้จักไอ้เทนเท่านี้อะไรเนี่ย
นี่มันใหญ่กว่านิดไง
อ๋อ
เทนนิสแต่กับเทนเท่านี้
โอ้ ใหญ่ขึ้น
เรามาตีแบดเรามาเตะบอลดีกว่าตลอดเอารถเครื่องไปขี่
เย้ เอา
เรียกมอเตอร์ไซค์
นั่นแหละเสียท่าคนกรุงเทพ
ทำไมฮะ
ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพ วิ่งไปสุโขทัยพอไปเจอคนสุโขทัยก็บอกเฮ้ยมึงซื้อรถเครื่องมายังไง
กลายเป็นรถเครื่อง
คนกรุงเทพหลอกหาว่ามอเตอร์ไซค์ที่แท้ก็รถเครื่องดีๆนี่เอง
หลอก
โอ้ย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  โอ้ย เหยียบทำไมเนี่ย
ไส้รถเครื่อง
เรามาตีแบดเรามาเตะบอลดีกว่าตลอนเอารถเครื่องไปขี่
เฮ้เอาเฮ้เฮ้มีทั้งสกอยมีทั้งเด็กแว้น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 กันทั้งปีเฮ้เอาเฮ้เฮ้
มีทั้งเด็กแว้นมีทั้งสกอยตัวน้อยๆน้อยๆแค่นี้แค่นี้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
มาเล่นกีฬาดีกว่าคนไทยดีกว่าหลงไหลในสิ่งไม่ดี
เฮ้เอาเฮ้เฮ้กีฬาแต่ละชนิดถ้าเราลองคิดกันให้ดีๆเฮ้เอาเฮ้เฮ้
เขาว่ากีฬากับผู้หญิงเหมือนกันจริงๆนะครับน้องพี่
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ผู้หญิงอายุเท่าไหร่เหมือนกีฬาอะไรดูดีๆ
เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
15ยกยก16ยันยอนเหมือนกีฬาฟุตบอลเหมือนรักบี้เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ต่างก็แข่งขันแย่งกันมาครองอยากเป็นเจ้าของลูกฟุตบอลนี้
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
25ขึ้นไปจำไว้นะหลอดเหมือนบาสเกตบอลเลยทีนี้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้คนแย่งก็จะน้อยลงคนแย่งก็จะน้อยลงแล้วจะมายืนงงไหนเป็นก็อย่างนี้เฮ้เอาเฮ้เฮ้
พอแย่งลูกได้คว้างไปให้เพื่อนมันทำเหมือนไม่ใหญ่ดี
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
30ขึ้นไปจำไว้นะน้องจะเหมือนปิงปองดีๆเฮ้
เอาเฮ้เฮ้เราตีให้เพื่อนเพื่อนตีให้เราเราตีให้เพื่อนเพื่อนตีให้เราไม่มีใครเอาต่างคนต่างตีเฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เกิดเป็นผู้หญิงมันแสนช้ำโตเอ๋ยเป็นกรรมไหนทำกันอย่างนี้
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
30 ปีขึ้นยังไม่เท่าไร30 ปีขึ้นยังไม่เท่าไรถ้า50ขึ้นไปยิ่งกว่านี้
เฮ้เอาเฮ้50ขึ้นไปผู้ชายไม่ชอบ50ขึ้นไปผู้ชายไม่ชอบจะเหมือนลูกกบดีดีเฮ้เอาเฮ้เฮ้
มันจะตั้งให้ดีแล้วมันจะตีให้ไกลยิ่งลงหลุมได้ก็ยิ่งดี
เอาเฮ้เฮ้
เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่เถิดเอ่ย
เอิงเอ้ยเถิดเอ้ยเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปีเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่เถิดเอ้ย
เพลงเกี่ยวข้าวนะกีฬากับผู้หญิงนะแหมเป็นรักบี้ฟุตบอลนี่แย่งกันเหลือเกิน พอเป็นบาสปุ๊บก็ เริ่มห่างตัว
น้อยลงอันนี้เป็นเพลงเกี่ยวข้าว
เพลงเกี่ยวข้าว
แต่ที่ประทับใจมากคือประโยคแรกเลยที่ชวนคนไทยมาร้องเพลงคีย์เดียวกัน เพราะบางครั้งอยู่ในร้านที่คนละคีย์นะครับมัน เพี้ยนหูนะครับ
คนละคีย์สองคีย์มีที่ไหนเพลงเดียวกัน
ตอนนี้นะครับใครอยากจะให้นายโยงนพวงนะครับฉ่อยเรื่องอะไรแหล่เรื่องอะไรบอกเข้ามาเราก็จะแจกดีวีดีถ้าเรื่องของท่าน
เป็นเพลงพื้นบ้าน
DVD
นะครับ
ครับ
ได้นำมาร้องในรายการคุณพระช่วยแต่ที่สำคัญครับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดปีที่2นะครับ
ใช่ ที่โรงละครอักษรา King Power
King Power
อยากให้ไปชมกันอย่างน้อยๆก็บันทึกเรื่องราวความเป็นไทยเอาไว้
ครับ น่า
ช่วยกันสืบสานความเป็นไทยเอาไว้ด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้อยากให้คลายเครียดกันนะครับอยากให้คนไทยหันกลับมามองเรื่องราวที่ผ่านมาและช่วยกันฟื้นฟูประเทศของเรา
ครับ ครับ
ฟื้นฟูบ้านของเราให้เข้มแข็งกันต่อไปเพื่อลูกผู้หลานของเรานะครับวันนี้คุณพระช่วยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ